เกิดอีก10 ชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลอีกแล้ว และจะขอเป็นเศษดินใต้ฝ่าพระบาทที่เข้มแข็งตลอดไป และคนไทยที่รักทุกท่านคะ อย่ารักในหลวงเพราะพ่อแม่บอกให้รักนะคะ อย่ารักในหลวงเพราะครูบอกให้รัก อย่ารักในหลวงเพราะใครๆบอกว่าต้องรัก ถ้าจะรักใครสักคนต้องมีเหตุผลค่ะ เช่นดิฉันที่รักในหลวงเพราะ บ้านดิฉันที่ชุมพรน้ำท่วมทุกปีค่ะ ท่วมจนเป็นปกติและดิฉันก็ดีใจเพราะไม่ต้องไปโรงเรียน แต่เมื่อยิ่งโตขึ้นความลำบากนั้นยิ่งทวีคูณ จนวันที่บ้านดิฉันมีคนตายเพราะน้ำท่วม คุณอาคลอดลูกแล้วเสียชีวิตเพราะความผิดพลาดทางการแพทย์ ท่านทราบไหมคะว่าคนจนกับงานศพงานเผาที่ไม่มีใครมา มหาสมุทรแห่งน้ำตาเป็นยังไง ท่านทราบไหมคะว่า คนจนที่ไม่มีปากไม่มีเสียง เขามีใครเป็นที่พึ่งกันแน่ และท่านทราบไหมคะว่าเสียงเล็กๆของคนจน ใครกันแน่ที่ได้ยิน ไม่ใช่คนที่สัญญา ไม่ใช่คนที่ยกมือไหว้ขอคะแนนเสียง แต่เป็นคนที่อยู่เคียงข้างคนไทยมาตลอดแม้ว่าคนไทยคนนั้นจะจนที่สุดต่างหาก วันนั้น น้องตัวเล็กๆคุณแม่ดิฉันพามาเลี้ยงค่ะ เราไม่รู้ว่าปีหน้าใครจะเป็นคนที่ต้องเสียชีวิตในน้ำท่วมอีก แต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เสด็จมา ศึกษาหาทางน้ำซื้อที่ และสร้างแก้มลิงให้ สาวน้อยคนนั้นน้องสาวของดิฉันอายุ18 ปีแล้วค่ะในวันนี้ บ้านดิฉันไม่เคยน้ำท่วมอีกเลยค่ะ ดิฉันจะไปขอบคุณผู้ชายคนนั้นที่ไหนดีคะ ยกเว้นว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ยกเว้นว่าเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ท่านอย่างเข้มแข็งและสุจริตที่สุด